สปอยด่วนมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง เวก้าพังถูกสั่งฆ่า และเปิดเผยความสัมพันธ์ของบอนนี่กับคุมะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunNin นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชื่อตอนอย่างเป็นทางการในตอนนี้เนี่ยมีชื่อว่าผจญภัยในแดนวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องสั้นหน้าปกตอนเนี่ยจะเป็นเมืองช็อกโกทาวน์กำลังถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งนะ ก็เป็นเมืองที่พุดดิ้งลูกสาวสามตาของบิ๊กมัมอาศัยอยู่นะครับ ในตอนนี้เนี่ยบอนนี่ก็ได้เปิดเผยกับพวกลูฟี่ว่าคุมะเป็นพ่อของเธอ และถูกทำให้เป็นอาวุธโดยเวก้าพังนะครับ ซึ่งเวก้าพังเนี่ยมีทั้งหมด หก คนนะ โอ้โห คุ้นๆไหมเหมือนกับเรื่องอะไรสักอย่างที่เป็นนินจานินจานะครับผม แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเบื้องบนก็ได้สั่งให้ ซี พี ศูนย์ มาฆ่าเวก้าพังนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมาพร้อมกับเซราฟิมคุมะนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอเซราฟิมคุมะเนี่ยมันก็คือแปซิฟิสต้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นเซราฟิมคุมะที่แยกออกมาอีกทีนึงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตอนที่พีคมากนะครับ เพราะว่าเราก็สงสัยกันมานานนะว่าคุมะกับบอนนี่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะบอนนี่อาจจะเป็นแม่หรือว่าคุมะอาจจะเป็นพ่ออะไรประมาณนี้นะครับ จนในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าคุมะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพ่อของบอนนี่นะครับ และเวก้าพังที่มี หก คนเนี่ยเพราะว่าเวก้าพังเนี่ยมีงานวิจัยเยอะมากนะครับ ก็เลยต้องมี หก คนเนี่ยไม่แน่ใจว่าสร้างเป็นหุ่นมาแล้วก็แยกกันทำเหมือนไอ้นางาโตะนั่นหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ หก คนที่ใช้ชื่อว่าเป็นเวก้าพังครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นอย่างแรกมากกว่านะ เวก้าพังน่าจะมีคนเดียวนะครับ เรื่องที่ ซี พี ศูนย์ เนี่ยกำลังจะมาฆ่าเวก้าพัง ผมว่ารัฐบาลอาจจะยังไม่รู้นะว่าพวกกลุ่มหมวกฟางได้มาอยู่ที่เกาะเวก้าพังนะครับ ซึ่งถ้ารัฐบาลรู้เนี่ยก็อาจจะส่งกำลังมาเยอะกว่านี้ หรือว่าอาจจะยังไม่กล้ามา อาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยตอนนี้มีสถานะเป็นสี่จักรพรรดินะครับ ถ้ารัฐบาลตั้งใจจะก่อสงครามกับสี่จักรพรรดิก็น่าจะเตรียมตัวมามากกว่านี้นะ ไม่น่าจะส่งแค่เซราฟิมกับ ซี พี ศูนย์ มาเฉยๆนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสปอยด่วนในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง นะ เราก็ต้องรอมาดูสปอยเต็มกันอีกทีนะครับว่าจะมีการเปิดเผยเรื่องราวอะไรกันมาอีกนะ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。